ประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะก็ไปตรวจสอบตึกวุฒิสภาอีกครั้งนะคะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ฝนตกจนน้ำทะลักเป็นน้ำตกเนี่ยนะคะมีการกำชับบริษัทผู้รับจ้างก่อสร้างด้วยให้ดูแลให้สมบูรณ์ส่วนทางด้านของรองเลขาธิการสภาก็มีการตั้งข้อสังเกตสาเหตุเนี่ยอาจจะเกิดจากการติดตั้งไม่เรียบร้อยนะคะก็เลยให้มีการทบทวนการติดตั้งใหม่ทั้งหมดค่ะ เมื่อช่วงค่ำวานนี้นะคะที่อาคารรัฐสภานายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรเดินทางไปที่บริเวณชั้น 1 อาคารรัฐสภาฝั่งสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาเพื่อไปตรวจความเสียหายหลังจากที่เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 1 กันยายนค่ะเกิดเหตุการณ์ท่อน้ำนะคะสำหรับระบายน้ำฝนออกจากชั้นดาดฟ้าอาคารเนี่ย เพื่อที่จะนำออกไปยังนอกอาคารแตกจนส่งผลให้น้ำท่วมเจิ่งนองไปทั่วบริเวณห้องโถงภายในอาคารรัฐสภาก็อย่างที่เห็นภาพกันอับอายขายหน้ามากนะ
อืมค่ะสภาหมื่นล้าน
โดยนายชวน ถูกต้องหมื่นล้านได้แค่นี้นะ
<chuckles> ค่ะ
นายชวนเนี่ยให้สัมภาษณ์หลังการตรวจสอบนะคะบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเนื่องจากว่าอาคารยังไม่เสร็จนะคะยังไม่เรียบร้อยแต่เรื่องฝนตกน้ำท่วมเนี่ยทางบริษัทผู้รับจ้างก็ต้องอธิบายเพราะว่าอยู่ในช่วงที่บริษัทยังต้องรับผิดชอบอยู่และเนื่องจากเรายังต้องใช้สภาระหว่างที่ยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะก็ยังมีปัญหาอยู่บ้างแต่อย่างไรก็ตามมีการกำชับไปยังบริษัทผู้ก่อสร้างนะคะให้ พยายามดูแลให้สมบูรณ์ที่สุดเพราะเชื่อว่ายังมีอีกหลายจุดที่เป็นปัญหาซึ่งทางเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรก็มีการลงนามสัญญานะที่จะต่ออายุไปถึงสิ้นปีตนก็มีการกำชับด้วยว่าในส่วนของที่เป็นสัญญาเนี่ยต้องเรียบร้อยแล้วก็พยายามให้เสร็จสิ้นภายในปีนี้นะคะซึ่งบริษัทก็มีการเพิ่มคนงานเข้ามามากกว่า 4,000 คนเพื่อให้เป็นไปตามข้อตกลงหากขยายเวลาไปอีกเลขาธิการสภาจะเสียหายค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามฝนที่ตกเนี่ยก็เป็นอุปสรรคนะคะเวลาทำงานก็เข้าใจเหมือนกันแต่ก็ขอให้กำลังใจผู้ก่อสร้างด้วยเพื่อให้การทำงานนั้นเสร็จเรียบร้อยค่ะ
เสียหายครับ ก็พยายามเร่งขณะนี้ก็ถือว่า ทางฝนตกก็เป็นอุปสรรคหน่อยเวลาทำงานก็เข้าใจ ก็ให้กำลังใจกับผู้ก่อสร้างด้วยครับเพื่อว่างานจะได้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ระหว่างสัญญานี่เราไปแตะอะไรไม่ได้เลยนะครับพวกผมนี่จะไปแตะอะไรไม่ได้เลยแม้กระทั่งต้นไม้สักต้นหนึ่งว่า จะไปปลูกเพิ่มหรืออะไรก็ตามในส่วนที่เป็นสัญญาก็จะไม่ไปยุ่งอะไรก็เดี๋ยวจะกลายเป็นเงื่อนไขขึ้นมา ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จุดที่หลังจากนั้นจุดที่จะต้องทำให้เสร็จ ในปีต่อไปก็ว่ากันต่อไป สัญญาเฉพาะในส่วนนี้ครับในส่วนที่เลขาธิการทำเอาไว้เนี่ยก็จะพยายามให้เสร็จภายในกำหนดครับ ผมว่าบริเวณอื่นก็มีโอกาสนะที่จะเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นได้อีกเพราะนั้นต้องให้ ทางบริษัทเขาตรวจสอบโดยเข้มงวดนะครับ แต่ว่ามันอยู่ในระหว่างก่อสร้างมันยังไม่เสร็จ
นายสุภโชคอรไทยวิศวกรบริษัทซิโนไทยเอนจิเนียริงแอนด์คอนสตรักชั่นจำกัดนะคะบอกว่าพื้นที่บางส่วนเนี่ยอาจจะมีเหตุอย่างนี้ได้บ้างเพราะว่ากำลังก่อสร้างอยู่ตอนนี้ก็มีการตรวจสอบทั้งหมดและตรวจสอบตลอดเมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยก็จะแก้ไขทันทีค่ะขณะที่นายสุชาติโรจน์ทองคำรองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรบอกว่าค่าเสียหายนะคะอยู่ระหว่างการก่อสร้างทางบริษัทซิโนไทยเนี่ยจะเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดโดยเฉพาะเรื่องที่เกิดจากภัยพิบัติธรรมชาติทั้งหมดเนี่ยนะคะอยู่ในสัญญาที่บริษัทซิโนไทยดูแลอยู่ซึ่งไม่มีปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายและเราก็มีประกันภัยที่รับผิดชอบค่าเสียหายในส่วนนี้ด้วยนอกจากนี้สำนักเลขาธิการสภาโดยประธานสภาและเลขาธิการสภาก็มอบนโยบายให้ตรวจสอบคุณภาพงานทั้งหมดค่ะโดยเรามีผู้ควบคุมงานและที่ปรึกษาโครงการซึ่งได้มีการวางแผนแล้วนะคะว่าต้องตรวจสอบระบบระบายน้ำทั้งหมดเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาอีกโดยต้องเอาเจ้าหน้าที่ไปดูแบบด้วยทั้งเรื่องของคุณภาพการก่อสร้างและวิธีการก่อสร้างส่วนของสำนักงานเลขาธิการสภาและประธานสภาที่มีการกำชับในเรื่องของคุณภาพทั้งหมดนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยก็อยู่ระหว่างการเร่งรัดงานคุณภาพอาจขาดตกบกพร่องได้ก็เลยเรียกทางด้านของผู้ควบคุมงานนะคะกับที่ปรึกษาโครงการมาบอกให้มีความระมัดระวังในเรื่องของการตรวจสอบคุณภาพโดยเฉพาะเรื่องของการติดตั้งแล้วก็สันนิษฐานด้วยนะคะคุณสุชาติเขาสันนิษฐานว่างานนี้เนี่ยอาจจะมีการติดตั้งที่ไม่เรียบร้อยเพราะดูจากการที่มีข้อต่างๆเนี่ยมันหลุดแล้วก็ลอยออกมาไม่มีอะไรรองพื้นนะคะซึ่งต้องไปทบทวนเรื่องของการติดตั้งซึ่งท่อลักษณะนี้มีเยอะมากในสภาก็ให้ไปสำรวจทั้งหมดเลยนะคะโดยเอาแบบมาดูทั้งหมดแล้วก็สำรวจทุกจุดพร้อมตั้งมีการสั่งนะคะส่งอุปกรณ์ที่แตกเนี่ยไปตรวจสอบด้วยว่าเป็นไปตามมาตรฐานหรือไม่ซึ่งก็จะพยายามหาสาเหตุเพื่อแก้ปัญหาต่อไปค่ะ